สวัสดีครับ ผมฮอนเฮดนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Exo กันอีกแล้วเนาะ ก็ผมเล่นบิงโกครบแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยมันให้อ่า เขาเรียกอะไรอะเลือกแฟตคอร์ไม่ไม่รู้ว่ามันให้เลือกหรือมันอะไรเนาะ เราก็จะมาลุ้นกันเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีแจกของจำเดือนด้วยนะ ก็จะเป็นเลือกแฟตคอร์เหมือนกันเนาะ อ่า แต่ว่า quest มันค่อนข้างทำยากนะผมมอง โดยเฉพาะไอ้แร่ซุกซ่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนผมยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วผมจะลองทำดูเนาะ อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์รับอุปกรณ์อันดับเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบยังไง ผมก็ได้มาแค่เก้าผมก็เลยไม่รู้ว่าผมต้องไปหาจากไหนอะไร อ่ะ แล้วก็จะมี ขุดแร่ทองคำอันเนี้ยโบราณเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไอตัวยักษ์เนาะ อ่า ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่าถ้าพรุ่งนี้มันเพิ่มก็แสดงว่าใช่ แล้วผมก็จะตีนะ ต่อไปก็คือพวกดันพิเศษเนาะ อันเนี้ยมันคือดันนะ พวกวิหารอวยพร พวกค่าสุริยะอะไรพวกนี้มันคือดันเนาะ ให้เราตีดันตั้งแต่สี่ขึ้นไปก็คือตีอันอ่าสุดขีด พิเศษ ข้างไคล้อะไรพวกนี้เราถึงจะผ่านเนาะ อ่า ก็ที่เหลือก็เป็นปกติเนาะ ข้างบนนี้ก็จะยากหน่อยนะ ใช้ดาวแห่งโชคชะตาหนึ่งร้อย ตัวเนี้ยผมก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง ส่วนเช็คชื่อก็ยังเช็คไม่ครบนะครับ อ่า ส่วนบิงโกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้เนาะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้นะครับก็คือ ตัวว่าจ้างแฟตคอนะ แต่ผมไม่รู้มันให้เลือกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มา เรามาดูกันเลย อ๋อ ไม่ได้ให้เลือกนะคือมันจะให้มาเลยเนาะ
エスコートしてくれるのです。
โอ้
天気がとてもいいですね。
เบอร์นวัต ผมเป็นอะไรกับแท้งมากไหมเนี่ย จบ อ่า นะครับ สุดท้ายก็ได้แฟตคอของแท้งมานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมยังงงอยู่เลยผมได้มาตอนไหนมาฮอส
悪いが、私も負けるわけにはいかないんだ。
แต่รอบนี้ผมได้มานาวัตนะ เบอร์นาวัต
勝ってしまいましたね。
อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เรามาดูแฟตคอกันเฉยๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมทำ quest ตัวนั้นเสร็จได้แฟตคอก็คงจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่าอาจจะอยู่ในสภาพนี้ก็ได้แบบสุ่มมาเลยเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ